หลังจากที่มาเข้าคิวนะครับก็ Gyukatsu Motomura ก็มีพนักงานให้เอาเมนูมาให้ดู ซึ่งในเมนูเนี้ยจะเป็น gyukatsu เทโชคุจะมีอยู่ 3 ไซส์ S M L เท่านี้จบ จบเลย
อืม
มีแค่ 3 ไซส์
เลย
เมนูเดียวทั้งร้าน 3 ไซส์ แต่ส่วนทางขวามือเป็น option ที่เป็นแบบเกี่ยวกับพวก soft drink แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นแบบพวก
อืม
เครื่องดื่ม แล้วก็พวกของ add-on เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นพวกสลัด ข้าวสวยน้ำซุป พวกกะหล่ำปี add-on เพิ่มเติมนะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นเหมือนเป็น add-on เนื้อเพิ่มเติมก็มีแค่นี้ มีเมนูเดียวพูดง่ายๆเป็นเนื้อทอด อย่างนี้เลย แล้วก็เราก็จะได้เซตตามรูปนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
2名様30卓です。
มีคนหิวแล้ว ปิดไฟ อันนี้จะเป็นแก้วไว้ใส่น้ำชา อันนี้ก็เป็นไว้เป็นแบบ ที่ น้ำสลัด แล้วก็เกลือ สามารถ add เกลือลงไปได้ นี่ก็อยู่ในระหว่างของการรออาหารนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของรอบๆร้านนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยแบบ อักษร ภาษาญี่ปุ่น something like that ก็ มาแล้ว small size small size มาแล้วครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเนื้อหนึ่ง ของผมมาแล้ว เป็นแบบ
พร้อมกิน
ฮะ
พร้อมกินแล้ว
เออพร้อมกินเลยใช่ไหม พร้อมกินแล้วยัง
พร้อมกินแล้ว
พร้อมกินแล้วฮะ
พร้อมกินแล้ว
อันนี้เป็นแบบ เนื้อทอดหนึ่งแถว
อันนี้ small size อันนี้
small size ใช่ มีข้าวสวยน้ำจิ้ม แล้วก็เตาย่าง ส่วนของผมเป็นแถวครึ่งแบบ M size medium อันนี้เป็นสลัด cabbage แล้วก็ วาซาบิเป็นกะหล่ำปีเนาะ น่ากินมาก แล้วก็มีเป็นขนมหวาน
หอมอ่ะกินได้ยัง
นี่ก็เป็นถ้วยของน้ำซุป
เราจะ
ว้าว
ใส่ใส่ใส่
สุดยอด จิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้ที่เขาบอกว่าเด็ด
จิ้มเยอะๆจิ้มกลัวยังก็จะหมดแล้วก็เข้าปาก
อืม ว้าว
อร่อยไหม
อร่อยมาก อืมอร่อย
นี่ gyukatsu Motomura นะ หลังจากที่เราสั่งมาแล้วเขาก็จะได้ส่วนเนื้อที่เราได้จะเป็นแดงๆแดงๆแบบนี้ถ้าเราอยากให้มันสุกหน่อยแล้วก็มาย่างบนเตาแบบนี้ แบบกริลๆอย่างเงี้ยบนเนี้ยนิดหน่อย ซ้ายขวาว่าไป แล้วก็แบบซ้ายขวาเงี้ยเหมือนคุณย่างเองอ่ะเอาความสุกตามที่เราแบบต้องการ พอเราพอใจตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมเราคีบมันขึ้นมาปุ๊บ มาจิ้มน้ำจิ้มตรงนี้ น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ จิ้ม แล้วก็ซอสโชยุนิดหน่อย นี้ แล้วก็ ทั้งคำเลย
เห็นไหม
นุ่มมาก
อร่อยไหม มันอร่อยมากจริง
แล้วก็ข้าวสวย
อืม